อืม
อัดยัง
อ่ะแล้วอืม
นี่
อืมใช่
อาหารหมาอัดเม็ด อาหารหมาแช่น้ำ
ใช่ เออ
ก็คือเมื่อวันก่อนนะ ฝนตกแล้วคราวนี้นกเอี้ยง นกเอี้ยง นกเอี้ยงหงอน หรือว่าบ้านเราเราก็จะเรียกอะไรนะ นกเอี้ยงมอฮอค มานี่ มาขามมานี่ มาขามมานี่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  คือเขาตกมาจากต้นไม้ สองตัว แล้วคราวนี้เราก็เลยเอามาเลี้ยง ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะให้น้องข้างบ้านไปเลี้ยงเพราะว่าเราเลี้ยง เราเลี้ยงไม่ไหวเราไม่มีเวลา ตอนนี้ก็คืออยู่กับเรามาได้สองสามวันแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะป้อนอาหารก็เป็นอาหารเม็ด อาหารเม็ดหมาแช่น้ำเรามาดูนะ เขาจะกินหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ให้กินไป เวลาเขาหิว นี่เห็นป่ะ ชื่อเราตั้งชื่อว่าน้องมะขาม ชินกับเราแล้วตอนนี้ อ่ะ มะขาม กินโชว์หน่อยเร็ว มะขามให้ความร่วมมือหน่อย เออ เออ เดี๋ยวให้ดูมะขามใกล้ๆนะ ดูหน้าตามัน แค่แดมะขาม สวัสดี เอฟ ซี หน่อย นี่นี่นะหน้าตาของมะขาม เขามีอายุได้น่าจะประมาณเดือนสองเดือนได้นะ มะขามเนี่ย ใน ลากันไปกับภาพมะขามเลยนะ กำลังน่ารักเลยดิขนอุยยังไม่ออกเลย เรากำลังจะฝึกให้เขาพูดนะ เดี๋ยวอัปเดตเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงเนาะว่าเป็นยังไง ตอนนี้ขอตัวไปป้อนมะขามก่อนแล้วกัน น้องหิวแล้ว <laughs> บ๊ายบายมะขามบ๊ายบายมะขาม มะขาม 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 ไม่ร้องเว้ย